นด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์เดียวเลยที่อิวเห็นว่าเขาใส่กลูต้าคอมเพล็กซ์มาแบบครบขนาดเลยนะคะ มีทั้ง L-glutathione L-cysteine L-glycine แล้วก็ L-tyrosine ซึ่งมันเป็นกลูต้าที่มีงานวิจัยรองรับแล้วนะคะ ว่าสามารถปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้น ลดการสร้างเม็ดสีผิวเมลานินได้จริง ซึ่งที่อิวชอบเนี่ยคือเขาไม่ได้ให้แค่กลูต้าไทโอนมาไงคะ แต่เขายังใส่สารสกัดอื่นๆมาอีกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจาก grape seed นะคะ สารสกัดจากมะเขือเทศสีขาว ทับทิมม่วง แล้วก็เปลือกสนนะคะ ซึ่งไอสารสกัดเหล่านี้เนี่ยมันล้วนแต่ไปเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกลูตาไทโอนให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นผลได้ไวมากขึ้น ผิวกระจ่างใส แล้วก็เห็นผลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และมีบางคนถามอิวมานะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องหยุดทานไหมนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถทานได้เรื่อยๆ ต่อเนื่องยาวๆได้เลยนะคะ เพราะว่าสารสกัดที่อยู่ในกลูต้าเม็ดดำของเขานะคะ ไม่ได้มีผลกระทบร้ายแรงอะไรต่อตับต่อไตเลยนะคะ แถมกลูตาไทโอนเนี่ยมันเป็นสารสำคัญที่ทำหน้าที่ในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยดีท็อกตับแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้ดีมากๆด้วยค่ะ และ active ตัวอื่นของเขานะคะ ยังช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอีกด้วยนะคะ